ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
PYB Finland Channel
โอ้ย
โอ้ยวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่เวลากี่โมงอ่ะแม่
ถูกไหม
จะทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมพอดีคุณพ่อก็มีโอกาสสั่งของมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมนี่เลยสั่งของมาจากเน็ตนะครับผมทีนี้นะครับผมก็มาถึงเมื่อตอนกลางวันแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาเปิดนะครับผมสั่งมาให้แม่
ไหนแพงมาสันเด้อกองพัสดุอีหยังกับบลู
สั่งมาให้แฟน สั่งมาให้แฟนนะครับผมให้แฟน
แพงบ่ให้เฮาเบิ่ง
เซแฟนเปิดเองพ่อ
อืม
คือจุดประสงค์ใส่มาก็เออซื้อมาก็อยากให้แฟนได้ได้ใช้นะครับผมเพื่อเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวแฟนแล้วก็ตัวเรานะครับผมมันเป็นแบบอ่าอับเบอร์บร์บร์เพิ่มเพิ่มนะครับผมลองดูว่าคืออะไร ไม่รู้แม่ชอบไหม
อีหยังเนาะ มาหัวหยังล่ะ
มาปองรายฉันบอกเลยว่าอันนี้ตั้งใจสั่งเพราะว่าเลือกอยู่นานนะครับผมเลือกอยู่นานพอดีช่วงนี้โควิดอะเนาะก็ต้องสั่งของที่แบบว่าเออมีประโยชน์ต่อพวกเราแล้วก็พวกพ้องประชาชนเพื่อความสวิวริวหิวนะฮะ
เป็นบาสวิวดิวฮิว
สวิวริวหิวก็เห็นอย่างกับผมเพื่อนนี่ผมจริงป่ะนี่เฮ้ยทุกคนจะเปิดแล้วนะทุกคนตอนนี้สั่งมาจากเน็ตนะครับผมตัวละเท่าไหร่วะมันตัวเท่าไหร่ตัวนี้มันตัวละ <laughs> ตัวละ
เสื้อผ้าแน่นอนถ้าบอกว่าตัว
มุ้ยอาจจะเป็นรูปปั้นก็ได้ถ้าคือบจ้ามันสีรวด
กันไก่มันว่าได้แหลมไหมมันเป็นตุ่ๆสมมติจวดเองเนี่ย
ใส่เบิ้ง จ้าใส่เบิ้งดูอุ้ยอย่ามาเห็ดอย่ามาสั่งอย่ามาสั่น
จว ตัดหำเธอซีนอีกใส่
เอ อ
เธอมาซีนใหม่มันบ่อยมันเดินเป็น
เป็นบ้ามาเขากะซี่มาแต่เกาตะเข่าเขาบุรณูนี่เออเอาไปเขียนเหลือสิวะเอตอนนอกมาสิวะอะไร
อย่างของเธอนี่โอ้ยพี่น้องมึงน่ะล่ะอย่างวะถ้าสิมาสั่งอีหยังถ้าผู้ใหญ่อายสั่งบ่
อันนี้เป็นอ่าเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับผมคริสต์มาส
คริสต์มาสอ่ะมันเลยมาแล้วพ่อ
ไม่ก็ใส่ได้ทุกเมื่อแบบว่าบางทีพ่อก็แบบเป็นคนฝรั่งก็อยากมีคริสต์มาสบางอาทิตย์บางบางสัปดาห์ก็เป็นคริสต์มาสนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสคริสต์มาส
ตัวเราจะบาทเนี่ย
พี่หนาวเมืองในเอียงนี่ <laughs> แต่ว่าไปภาพไปใส่เต็มก็นี้เดี๋ยวผมบอกอันนี้เป็นเป็นโซนคริสต์มาสนะครับผม
คุณน่ะเอาแกะตัวหน่อยก่อนดู อย่างของรอนยับ
เห็นว่าแม่ชอบไงก็ได้สั่งมาให้แม่ พ่อส่วนตัวพ่อกับว่าในดอกพ่อก็
อืมสาธุ
นอนหลับทำบุญทำทานสวดมนต์ทำบุญ
บอ
ทำทาน
อย่างที่เคยพูดแหละพี่น้อง พี่น้องขา อย่าง ที่เคยบอกว่าPYB Finland นี่ น้ำลาย
ฉันแปลงฟันอะไรอะไร
บอ
โควิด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 
เอาแม่เธอแปลงฟันจะบ่ทันแปลง เอาสิ
เธอมันกุยนะ
ฉันไม่ใส่ให้เธอหรอก
มีทาง
ฉันจะให้เธอใส่
ฉันใส่ไม่ได้ใครหำแล้วก็แป๊กสิเธอดูสิมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ฉันจะให้เธอ
ถ้าจะหำจะไม่เก็บไว้ตรงไหนอะเนี่ย
ฉันจะให้เธอใส่ให้ดูก่อน
ไม่ได้
เธอต้องเป็นรีวิวชุดก่อน
เดี๋ยวไว้ให้อ่ะ
ใส่ไหนมันสิงามภูเขาบ่ล่ะพ่อเอ้ย
ก็มีนี่มีที่ใส่ถุง
มันมีถุงเท้าบ่ล่ะนี่แบบนี้อยู่บ่
มี
อุ้ย มีถุงเท้า
นี่ไงถุงเท้า
เยี่ย
อันนี้ถุงเท้าเหรออ้วน
ต้องใส่เหมือนกัน
เธอลองใส่ดูสิยืนขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่วย
อันนี้ใส่ถุงเท้านะอ้วน มันเซ็กซี่มากเลยนะ
เซ็กซี่หรือเซ็กเสื่อม
เอานี่ออก
โอ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดมันคือเนี่ย
อันนี้มัดอหย่างวะพี่น้อง
เฮ็ดให้มันสร้างเนี่ย
อันนี้มัดอะไรวะเอาภาพมาดูดิ อันนี้มัดคอโอ้ยไม่ใช่มัดแขน ทำไมมีอันเดียววะ โอ้ย
มัด
ใส่ถุงเท้าก่อน
มัดหำ
เร็วๆถุงเท้าก่อนถุงเท้าก่อนมาหลายชุดเร็วๆเร็วๆเร็ว
นี่มาแต่ง
ให้คุณแม่ลองใส่ถุงเท้าดูก่อนป้าซ้อมใส่นะอันนี้ให้ซ้อมอันนี้ไม่ได้ใส่จริงนะให้ซ้อมไม่เฉย
ใส่เฮ็ดอีหยัง
เอากับใส่ซื้อ โอ้โห
บูแค่นี้ก็สยิวกิ้วแล้วPYB Finland น่ะ
เอา
อ้าวเอือมันนั่นเธอก็สิสยิวเนาะ
จะอยู่เอียง
เธอมักแบบนี้เห็นบ่
เป็นบ้าให้กับสร้างมาตามภาษาท่านละเธอใจให้กับใส่ให้ใจลายให้กับต้องใส่
อื
อันนี้อีกอย่างนี้อันนี้เอาไปใช้ตามตัวบ่เนี่ย
ม กระสุดนั่นนี่พ่อเอ้ย
โอ้โอ้
มันใส่ได้บ่ล่ะมันคือสิน้อยแห้ง
ใส่ส่งในอุ้ย อุ้ย ก็จะเป็นกางเกงในวัน
นี่หยังใส่ถึงห้างบ่วัน
โอ้ยแต่ยานเด้อ ฉันไม่อยากสั่งแต่ว่าเขาจะแบบว่าเอออุดหนุนกันฉันก็ได้อุดหนุนมูซอย แบบว่าเพิ่นอยากให้อุดหนุนซอย
อุ้ย อุ้ย
ได้เบิ่งรู้ล่ะ ว้าว พอแล้ว
มีบ้านฟินแลนด์ค่ะ มีบ้านฟินแลนด์ ไม่ขี้เดียดเนาะ
เรื่องจริงให้ก็บอกเรื่องจริงให้ก็บอกสิล่ะ
โอ้สาธุเด้อ
อันนี้ใส่นี่ไว้ก่อน
โอ้ยไม่ขี้เดียดนะสู
ชุดต่อไปเป็นชุดเอ่อ
ฉันเสียลูกฉันนอนน้ำฉันทุกมือ ฉันบอกไว้เลยตั้งแต่ลูกนอนอยู่กับพี่น้องขนาดลูกนอนอยู่กับ
ชุดต่อไปเป็นชุดนี้ค่ะ
บวาดบวัน
อ๋อเธอนี่ส่งให้ตีนี้ ส่งให้ตีนี้นะ
เนี่ย
เป็นบอก
เออ ใส่
อันนี้ก็น่าใส่นะว้า ตามจริงแล้วไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ทุกคนแค่แบบสั่งมาแบบเป็นคอนเทนต์เฉยๆไม่ได้ให้แฟนใส่จริงหรอก
พี่น้องก็คิดเอาซะ
ใครจะไม่ให้แฟนใส่จริงเนาะใครจะไม่ให้แฟนใส่จริงเนาะอันนี้เป็นแบบประมาณนี้
อื ม
แล้วก็เสริมด้วยกางเกงในตัวนี้ อันนี้คือเราสั่งมาเป็นคอนเทนต์เฉยๆแต่ว่าเรื่องจริงเราไม่ให้แฟนใส่แน่นอน
เอาเธอมันบิดน้องฉันบ่เหนียว
ฮะ
หัวนมมันก็สิสวนออกมานี่
มาสิสวดเนาะ
ฉันเห็นหัวนมมันสวนออกมานี่
โอ๊ยตายาน ตายาน
ฉันเห็นมันสวนออกมานี่ให้เธอกินอยู่หม้องนี้
โอ๊ยพักก่อน มือนี้พี่น้องไปซื้อนมเม็ดนมเม็ดอันยูเซเว่นเนี่ยเป็นซ่องแม่เขาระบวางเธอกินนมบอนั่งบอนมเอียเธออะไรก่อน
เคยกินแต่หน่อย
บ่เมียนเธอกินนมบอนั่งมาบอนมเอียง บ่เมียนเอียงวะเอียงนี่แหละสั่งมาเถอะ
ใส่หยังดอก
อันนี้อะไรอ้วนอุ้ยอันนี้ชุด คอสเพย์ปะ
เจ้าของเป็นคนสร้างก็ต้องรู้บ่ มีรูปไหม
ไม่มี ถือไปให้หน่อยอันนี้มันเป็นยังไงนี่
อืม เสือแม่พอเอ้ย ไปญี่ปุ่น
ปื๊ดกระโปรงอ้วน
เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ยเพิ่นอยากได้เมียเป็นนักศึกษา
อันนี้อันนี้คือกูขำอันนี้มากเลยทุกคนอันนี้ค่อยขำมากเลย มันมีอีหลีคนใส่อีหลีที่เกิดเคยใส่บางสิ
ก็ใส่ให้เธอเสื้อมือนั่นเด็ก
โอ๊ย ป้า เบาไปเป็นข้างจริง
เสื้อแหลกอีดีพี่น้องสุดนั่นล่ะสุดคลิปก่อนที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ เขาก็ใส่เธอแหลกอีดี
เป็นบ้า
และอันนี้มันเข้าไปในห้องด่างไหมพี่น้อง
ถ้าเกิดขั้นหยิบหยิบหยิบฉันก็ดีดตับ ตับ
มันมันบ่ทันได้ขั้นย้อนดอกเพราะว่า
ตับ
ใส่ใส่นิดนึงเพิ่นก็ถอดออกพี่น้องเจ้าสิ่งเขาใส่ให้หยังใส่และก็ถอดอยู่ดี
ตับ เป็นบ้าเบ้าไปที่โทษเดี๋ยวน้องไปที่
ไม่ใส่ก็ให้ถอดก็ต้องถอดเราของเราอยู่ดี
อันนี้อันนี้อะไรติดหัวหรอ
ใส่ เจ้าของเป็นคนสั่งก็สิมาถามคนอื่นก่อนฮะ
เก็บไว้ทำนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้อยากให้ใส่ดอกสิไปทีมขยะ
เดี๋ยวมันก็นี้ยัง
เนี่ยติดหัว
หัวหรือเสือ
ติดยังกับสิไปรวด
น่าจะเป็นเสื้อหรือเปล่า ติดอย่างนี้เหรออ้อย แล้วเวลาเวลาใส่ชุดญี่ปุ่นเงี้ยเวลานอนกับพ่อก็ต้องทำเสียงญี่ปุ่นด้วยไหม
ทำยังไง
จักเลี้ยว
อีคืออีคือไตอีไต เรื่องวาเด้อเพื่อนไหนแห่งตัวดี
ตัวดีอย่างฉันไม่รู้เรื่อง
เพื่อนไหนแห่งตัวดี
ข้างเป็นภาษาอีสาน เออ
โอ้ ตัววางอยู่
เออ เออ ภาษาลาวอีหลี
เขียวติดพัดเต็มอยู่
เพราะบอกพริกติดเขียวเธอกัน
ฉันอาบน้ำเดี๋ยวฉันพร้อมคุณ
อาบน้ำแล้วเธอยังไม่แปรงฟันนะเธอต้องไปแปรงฟันก่อนนะจ๊ะ ขอร้อง แล้วที่หลังจะสั่ง
ชุดนี้สั่งมาจากเน็ต
ที่หลังจะสั่งอะไรก็ช่วยถามฉันก่อน
เธอบอใส่กับบอใส่ฉันบริวาเธอฉันดิเอามาไว้ซื้อ
อืม
ถ้าคนมันมีบุญมีวาสนาต่อกันมันก็จะได้ใส่ดอก หลวงปู่ก็สอนอยู่ว่าถ้าคนเรา
ยังเกี่ยวกันเลย
มีบุญมีวาสนาต่อกัน เขาก็จะใส่ให้เรา
ไม่หันแล้ว ข่าวคำรวม
ถ้ามันถึงเวลานั้นๆแล้วเราไม่ต้องพูด
อืม
พระองค์ทรงตรัสรู้เอง
เศร้าบอกเนี่ยโอ้คนละเรื่องเลยพ่อ
เพื่อนก็ว่าอยู่คนเราไม่ต้องพูดบ่อย
เบาลวงเธอหน่อยอย่าเบาดู เธอจะใส่มันก็จะใส่นี่แหละอย่าเบาดู เมื่อใดอารมณ์ดีก่อน
อันนี้อันนี้สองอันนี้ไป อันนี้เนาะ
อืม สรุปแล้วพี่น้องคำว่าใส่กับสีเขียนที่เก่าก็ต้องใส่
ฉันเป็นคนจิตใจดีฉันไม่เคยบังคับผู้ใด
เธอบอกเคยบังคับให้เราแต่เธอก็จะบอกว่าฉันอายุยี่สิบฉันอายุยี่สิบ จะย้ำอยู่ตลอด
โมยันพวกอันไปมันดื้อบึบบับมาแล้วก็ ต้องเข้าใจเฮาว่าเฮามันก็เนาะ
ว่ารู้ว่าหยัง
พวกไปพวงบาปพวงบาปพวงบาปมาแล้วไหม
พงวับใส่
เออเอออะอะไอ้อย่ามาใส่ฉัน
พงวับใส่
เฮ้ยนั่นล่ะ
เธอจะไปพงวับใส่
เฮ้ยนั่นน่ะพวงบาปพวงบาปมาแล้ว
เพื่อแบบเตรียมตัวตายแล้ว
อายาตะกะจูจี้ เอาบ่
ยังยัง
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PYB Finland Channel
ตัวยาวมากเลย
นะครับผมสวัสดีครับ